สวัสดีครับผมศาสตราจารย์ดรหมีกระพูหมูกระพีหมีกระพูหมูกระพี
ยาวไปไหนวะเนี่ย
อะไรวะนะ
ใน dtac Talon Partynight ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมกัน ส่วนกติกาจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลย
ไป
โยนเข้าอะไรยัง
กติกาการเล่นทุกคนในทีม Talon จะได้ภาพปริศนาจากหมูพี โดยทุกคนนั้นต้องใช้อินเทอร์เน็ต dtac ในการค้นหาชื่อของมัน แต่คำที่ค้นหานั้นห้ามมีชื่อของสิ่งสิ่งนั้น ให้ค้นหาจากลักษณะจากสิ่งของเท่านั้น ใครค้นหาได้ไวที่สุดก็ได้แต้มไปเลยยูฮูเช่น ห้ามค้นหาคำว่าม้าลาย หรือม้าหรือคำว่าลายคำที่ค้นหาได้ เช่น สัตว์สีขาวดำสี่ขาซาฟารี ใครจะได้คะแนนมากที่สุด แล้วไปเจอกันในเกม หลังจากที่เราได้รู้กติกากันไปแล้วนะครับ ก็ทุกคนพร้อมยังเนี่ย
พร้อมไม่เข้าใจเลยยัง
ต้องเน็ต dtac นะห้ามโกงนะ
ยังไม่เข้าใจเลย
โอเคพร้อมแล้วก็
คุณอย่าเนียนคุณเข้าใจก็เข้าใจ
ภาพแรกนะ เงียบ ไม่รู้คืออะไรดิไม่รู้คืออะไร
อะไรวะ
อะไรวะคืออะไรวะ
เอ้ามันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้นี่ไงอันนั้นน่ะเต้อันนั้นน่ะ
รสชาติ
ใช่แล้วที่เต้คิดอยู่
กูพิมพ์ไปเมื่อกี้ไม่ใช่นี่หว่า
เอารูปที่มันเป็นรวมๆได้ปะวะ
รสชาติเป็นไงวะรสชาติ
ฮะ
รสชาติเป็นไง
หอมอร่อย
ก็ดูถูกอ่านไหมเนี่ยมันถูกอ่านปะวะ
หาไม่เจอหาไม่เจอ
เฮ้ยเจอแล้วเว้ยดีวะ
ใช่ไหม
มันอะไร
อันนี้มันหั่น
ไม่มันคืออะไรอ่ะ
เออมันคืออะไรวะ
กูรู้แต่กูไม่บอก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 แต่กูหาไม่เจอ
หาไม่เจอไม่มี
ต้องบอกไอ้เมียเดี๋ยวผมไปพูดดีกว่า
เขาต้องใส่เหรอ
งง
เออแล้วกูจะพิมพ์อะไร
กะเพราต้องใส่
อะไรวะเนี่ยอ๋อ
ผัดกะเพราต้อง
กลัวอะไรกลัวอะไรถูกอ่านปะเนี่ยมาถูกทางปะเนี่ย
มาถูกทางแล้ว
มาถูกทางแต่รูปไม่มีรูปไม่มี
เฮ้ยไม่อันนี้แบบ ใบเลยนะ
เฮ้ยผมรู้แล้วอย่าใบเยอะอย่าใบเยอะ
แหมว่าอย่างเงี้ย
ไม่แล้วมึงพิมพ์ว่าอะไรวะ
แวมไพร์กลัวอะไรแวมไพร์กลัวอะไร
เอาดูพิมพ์ไปแล้วมันไม่เจอ
กลัวหมอผีกลัวหมอผี
พิมพ์ไปแล้วมันไม่เจอเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยใช่แล้วเต้ได้คะแนนไปครับผม
ดู
เต้ search อะไร
แวมไพร์กลัวอะไรมึง search แวมไพร์กลัวอะไรปะเนี่ย
ไม่ผมพิมพ์ก่อนที่พี่หนึ่งจะพูดอีกไม่ใช่
โอ้แล้วกูก็พิมพ์ตามพี่หนึ่งเลย
ในกล้อง
กูพิมพ์ตามพี่หนึ่งเลยเต้ไม่เจอก่อน
ก็ผมบอกกล้องอีกว่ามันไม่เจอได้ไงวะ
แต้มครับตบแต้มครับแต้มแรก
รูปภาพแรกคนที่ได้คะแนนไปเป็นอีเลสนะครับผมเราไปต่อกันภาพที่2กันเลย
ผมรู้ว่าเป็นกระเทียมแล้วแต่ผมหลอกเฉย
ภาพที่2
โอ้นี่หนักเลยกูไม่รู้เลยคืออะไร
เดี๋ยว
เอาจริงๆนะกูเป็นกรรมการกูยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวมันคืออะไรใบหน่อยคืออะไรเนี่ย
ไม่เป็นผลไม้นี่เป็นผลไม้
มะเฟืองเหรอ
ไม่ใช่มะเฟือง
มะไฟ
เป็นผลไม้
ผลไม้
อะไรมะเฟืองไม่ใช่ผลไม้มันคือลูกอะไรวะ
ดูลักษณะมันอะแล้วก็ search ว่าเป็นประเภทอะไร
เจออันนี้ไม่เนี่ยอันนี้ไม่เนี่ย
เนี่ยใช่ไหมน้องเอ้า
<laughs>
ใช่ปะวะ
เฮ้ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่น้องใช่ไหมน้อง
ใช่ใช่มันคืออะไรวะเนี่ยไม่รู้เลย
มันคืออะไรวะ
ใช่ไหมน้องใช่ไหมน้อง
ไม่รู้
เฮ้ยตอนเสร็จแล้วก็เฉลย
อะไรมึงเดินว่าอะไรผลไม้กลมสีเหลือง
ผลไม้กลมๆสีเหลืองเหลือง
เลดพัน
มึง search ง่ายจังวะ
อันนั้นถามคน
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
ทำก็ได้
ดูหน่อยเฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ย
แต่คุณช้าไงคุณช้า
อะไรผมพูดผมก่อน
ไม่ภาพที่สามน้อง
ให้คุณอ้ำแล้วคะแนนนี้ให้คุณอ้ำนะคุณอ้ำก่อนนะครับ
เอ้า
เฮ้ยแต่คุณอ้ำคุณช้า
เดี๋ยวเฮ้ยโอ้นะโอ้กรรมการ
โกง
คุณอ้ำเขาให้ผมก่อน
โอเคผมให้คุณอ้ำจบ
เอ้าเฮ้ยโอ้
พร้อมไหมต่อภาพที่สาม 3 2ไป โอเค
เอาไม่เห็น
เฮ้ยอะไรยัง
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้นี่มันเซียนว่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้อะไรวะ
การละเล่นไทยบนฟ้านี่ เป็นไงโคตรล้ำ
ไม่ทันภาพเดียวกันเลย
ลอยฟ้าเด็กเล่นเจอแต่ชิงช้า
เออลอยฟ้าเด็กเล่นกูเจอของเล่น
เจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
นั่งสำหรับภาพที่สี่นะครับ
เออโก
อย่าไปได้แปลกเลย
เจอกระเช้าลอยฟ้า
ไหนอะ
เด็กเล่นได้ไงวะ
อ้าว
เอาแล้ว
ยังไงยังไงที่ใช้อยู่เลยที่ใช้อยู่เลย
นี่เน็ต
อะไรอะไร
นี่ไง
เฮ้ยคุณโทนี่ได้
หลอกหลอก
คุณ search ว่าอะไร
ตุ๊กตาดีแท็ก
เฮ้ยไม่ได้คุณมีดีแท็ก
กูรู้แล้วไงว่าไม่ได้ไงกูหยอกเล่นโดมึงนี่ไม่หา
เฮ้ยต้องเขียนว่าอะไรวะมันไม่มีวะ
ไม่หาเลยคุณอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อีกแล้ว
เฮ้ย search ว่าอะไร search ว่าอะไร
นี่ไง
search ว่า
อะไร
มาสคอตเน็ตตัวฟ้า
ไม่ใช่ search ว่าอะไรที่คุณหา
นี่ไงมาสคอตเน็ตตัวฟ้า
อ๋อถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ย
แล้วใครบอกไว้เต้จะไม่ได้วะพี่หนึ่งบอกไว้เต้จะไม่
พี่บอกข้างบนสองคน
กูเจออีกแล้วไอ้ตัวเดียวกันทำไมกูเจอช้าจังวะ
ภาพที่สี่นะครับเป็นอีเลสได้คะแนนไปตอนนี้ได้ไป3คะแนน
เฮ้ยคิวไปปะวะ
คนนี้แม่งมามืดนะ
นิวยอร์ก
พร้อมสารภาพที่5หรือยังครับทุกคน
พร้อม
ไป let's go
พร้อมแพ้แล้วตอนเนี้ยอะไรวะ
คืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยใบหน่อยมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องดนตรีไทย
ดนตรีไทย
เครื่องดนตรีไทย
นี่ไงกอง
เราปีไงเราปี
เออ
รีบกด search เลย
เจอแล้วเจอแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คุณน้ำก่อน
โอ้ไม่ได้อีกแล้ว
คืออะไรวะ
เครื่องดนตรีใช้ไม้ไผ่
เหมือนกันเลย search เหมือนกันเลย
อ้าวผมกำลังเขียนเครื่องดนตรีไม้
ภาพที่ 5เป็นคุณน้ำได้ไหม
ลุงกันลุง
นอนเอาฮาหรือเอาแต้ม
เอาฮาดีกว่า
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับ
ว่าเราฮาดีกว่า
อีเลสนำแฮปปี้ไป1คะแนนนะครับตอนนี้3-2ครับผมคนอื่นไม่กะเอาคะแนนเลย
เอาคะแนนเลยเหรอ
เอาฮาแล้ว
มาภาพต่อไปนะพร้อมแล้วเริ่มต้นเลยครับผม
แต่อะไรวะ
อ๋ออันนี้เอง
อะไรวะ
อย่างนี้ไง
อะไรล่ะ
อันนั้นแหละ
คืออะไรวะ
ลอยแก้ว
นี่ไง
ถูกต้องแล้ว
ผลไม้มีหนาม ผม search ผลไม้มีหนามใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่พี่โนได้พี่โนได้
มันคือผลไม้อะไรพี่
เอ้า เซียนเหรอวะ
ลอยแก้วปะสลัดลอยแก้ว
ไม่ใช่เออมันคือสละแต่มันไม่ใช่ลอยแก้ว
สลัดลอยแก้ว
เอ๊ะ
ผมยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
สลัดลอยแก้ว
ทำไมผลไม้มีขนผมไม่ออกเอาไว้
ภาพที่หกเป็นคุณโทนี่ได้ไป
โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันเสี่ยงกันจังวะตอนนี้
นะครับ ตอนนี้คนที่นำอยู่คืออีเลสนะครับตอนนี้ภาพต่อไปพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับผม
กูรู้ดีว่า
อุ้ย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 ใครเร็วใครได้รูปนี้กูบอกเลยใครเร็วใครได้
อยู่ไหนวะ
ไงใบตอง
อยู่ไหนวะไหนมันอยู่ไหนกันหมดเฮ้ยนี่ไงกูเจอใช่ปะวะ
ขนมไทยขนมไทยขนมไทย
ขนมชั้นน่ะ ขนมชั้นบอก
ไอ้
นี่ไงใบเตยไงโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอันนี้ป่ะใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องไม่ใช่
อันนี้ปะวะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
นี่ไง
ใช่ใช่ใช่
หม้อแกงไงหม้อ
เฮ้ยมันอยู่ไหน
ใช่ใช่ใช่
แกงหม้อแกงหม้อแกง
ใช่เหรอ
หม้อแกงเออมันคือหม้อแกง
ใช่ใช่
ใช่ถูกต้องครับ
ถามไม่ได้ผม search อะไร
ผมไปดูผิดอัน
เลยว่า
ไหนอะ
หม้อแกงไม่ใช่กูเราเล่น ขนมไทยเพชรขนมไทยเพชร
ไหนพี่เอาไหนอะ
อ๋อทำไมต้องเผ็ดวะพี่
ก็มันเป็นของเพชรบุรีไง
ไม่เชื่อว่ากรรมการก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
นี่ไง
ตอนนี้พี่โน่คุณโทนี่นะครับคะแนนเท่าคุณแฮปปี้นะ
กระดาษหมดก่อนไหมเนี่ย
ว่าคุณจะ
อุ้ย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 
อันนี้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อุ้ยสัตว์เปรี้ยวไปเป็นผู้หญิง
โอ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว
ว่าไงเป็นคนได้ไงวะ
เอ้า
อันนี้เยี่ยมเลยอันนี้เยี่ยมเลย
โอ้ยผลไม้เปรี้ยวก็เจอแต่เหี้ยเลยเนี่ย
มันเปรี้ยวตรงไหนวะแต่ละอัน
พิมพ์ผลไม้ไปดิ
เดี๋ยวมันมีอยู่ในรูปได้ไหมวะ
ไม่ได้
มีอยู่ในรูปไม่ได้เหรอ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้
นี่
ไหนไหนดูว่าเจออะไร
อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้มันมะกรูด
เอ้า
ไม่ใช่เหรอ
ก็พี่หนึ่งบอกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่มันอันนี้มะนาวมันมะกรูด
อันนี้มะกรูด
โอ้
อันนี้มะกรูด
เหี้ย โอ้จบแล้ว
โอ้
ก็พี่หนึ่งพูดอะผมก็ก๊อปเลย
เต้นำไปเยอะ
ไม่
ให้ชูไว้กล้องดู
หาอะไรหาอะไร
ผ่านไปกูนึกว่ามะนาว
ไม่ตอนแรกผมหมายคิดว่ามะกรูดตั้งแต่แรกแต่พี่โน่บอกว่าแบบอะไรเปรี้ยวๆผมก็ตอนแรกผมนึกว่าผมมาผิดทางคนเดียวสุดท้ายผมมาถูกทาง
กูไปด้วยกูไปด้วยเลยกัน
ตอนนี้
ผลไม้โถฉี่
อีเลสนำไป 4คะแนนครับผมพี่นนท์ไม่เอาแต้มเลย
กูเอาหาแล้วตอนเนี้ย
ผลไม้โถฉี่
เอาหาแล้วไอ้เหี้ย
สำหรับรูปต่อไปพร้อมแล้ว
ผลไม้โถฉี่
พิมพ์เปรี้ยวเหมือนผมแน่เจอดาราอะ
มาแล้ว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  อุ้ย
แล้วมันคืออะไรอ่ะเนี่ย
คืออะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ
ที่เมจตัวไหนมันเขียนว่าไงวะ
ที่ไม่สน
เนี่ยไม่รู้ไหน
ไม่ อันนี้ใช่เดียวกันปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะเนี่ยขนุนมาเลย
ใช่มันคือ
กูชอบที่ตรงกรรมการแม่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
เนี่ยอันเนี้ย
กูเจอเป็นตัวเลย
เฮ้ยใช่ใช่อะไรอ่ะ
อันนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่
ใช่ใช่
มันใช่เหรอวะ
ไหนครับทีมงานเข้าไปดูนะครับทีมงาน
หรือว่าใช่วะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันคืออะไรวะ
ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่
กูยังไม่รู้ใช่ไม่ใช่
ผมไม่มี
คุณหาอะไรคุณตอบแชทปะเนี่ย เขาให้เล่นเกมไม่ให้ตอบแชทปะเนี่ย
นี่ไง
ถูกต้องหรือเปล่า เออนั่นแหละใช่แล้วใช่แล้ว
คืออะไรวะ
เรียกว่าลูก
ชื่อครับ
ลูกอะไรอ่ะ
ก็อ่านดิพี่
ยอมันเขียนยอ
ถูกต้องครับลูกยอ
ได้ถูกต้องครับ
รอ
มันคืออะไรอ่ะ
พี่เขียนว่าอะไร
สมุนไพรสีเขียวผิวหยาบ
เห็นไหม บอกแล้ว
ผิวหยาบด้วยนะ
อ้าวก็หยาบไหมอ่ะ
ผม search จิ้มตัวไหนวะไม่เจอวะ มันเหมือนหนอนชาเขียวอะ
มันก็เจอหรอกนะ
ไม่ให้มาเป็นตัวเลย
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับอีเลส4คะแนนคุณโทนี่3คะแนน
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
คุณแฮปปี้ 2 คะแนนนะฮะ
มันชื่อตูนเหรอ
อ้าวอ้ำนำอยู่ตอนแรก
โอ้ย
และ NTNC ตัว
อะ
ของเรา
ไม่นะพี่โน่ไม่เอาพี่
0คะแนนครับ
เฮ้ยให้มันเขาเล่นกัน 3 คนได้วะ
เอาเร็วเร็วแบตจะหมดแบตจะหมด
ภาพต่อไป
ไม่เล่นเลย
ถ้าพร้อมแล้ว
เหลือหนึ่งแล้ว
ไปชมกันเลยครับ
เฮ้ยกูเพิ่งดูข่าวกูเพิ่งดูข่าว
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ไอ้นี่ไง แพนด้า
อยู่ไหนวะ
ตัวอะไรวะตัว มาลายไม่ใช่
เฮ้ยคนละสีได้ปะวะ
เอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ตัวเดียวกันปะ
เนี่ยตัวเดียวกันว่าคนละสีได้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้มันมีสีเดียว
มันคือตัวอะไรวะ
เอ้า
ไม่ใช่
มันคือตัวอะไรอ่ะ
มีสีเดียวอ่ะ
มันมีสีเดียวมันเป็นสีไม่
แพนด้าไก่พันธุ์ แพนด้าไก่พันธุ์
ไปไหนหมดนะ
เอ้ยมันใช่ตัวที่ผมคิดไหม
อ่ะช่วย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 
เดี๋ยวพี่
เฮ้ย กูเจอเวอร์ชันมันไม่มีงวงอ่ะ
ทำไมกู search กูมาเจอหมีแพนด้าวะเฮีย
เอ้า มันเหมือนจริงนะเอ้า เอาทุกคนดูเอาใช่ไหมใช่ไหมเออมันไม่มีงวงไงเอ้ยผมทำไง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ไหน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 
อ่ะ งวงมันหายไปอ่ะ
ใช่ตัวเดียวกันมันคือ
มันคือตัวอะไรต้องถาม
คือสมเสร็จ
ตอนเด็ก
สมเส้นไง
ครับผม
ใช่สมเสร็จแต่ผม
เอาแล้วมันกินมดมันไม่ใช่สมเส้นเหรอ
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็เจอแล้วเมื่อกี้แต่ผมนึกว่าคนละตัว
มันต้อง
ก็ที่มันเป็นสีดำผมก็นึกว่าคนละตัว
ทำไมกูเจอแต่ฮิปโปไอ้
ตอนนี้คุณได้ไป3คะแนนนะครับผมภาพสุดท้ายแล้ว
กูคงตามใครไม่ทันแล้วไอ้
ภาพสุดท้าย
เล่นตลกเลย
ได้แก่
เฮ้ยหลุดโอ้
โอ้
นี่ไง
อะไรเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโกงวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยโกงได้อะไร
ไหน
อ้าว
ไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิ
เนี่ย
เนี่ย
มาดิเหี้ยมาดิ
อ้าวแคลรี่ทารอนทำไมอ่ะ
มาดิ
อะไรพี่โนโกงพี่โนโกง
คุณเปิดแถบไว้ก่อนนะคุณเปิดแถบไว้ก่อน
โกงอะไรกู ดู
เฮ้ยกูหน่อยกูยังไม่ได้
นะ
ไอ้เหี้ย
แต้มเลย
ดูนะ
ทำไมพี่เขียนไว้จัง
กูเพิ่ง search เมื่อกี้เลยเนี่ยดูหลังจากสมุนไพรสีเขียว
ทำไมพี่เขียนไว้จัง
แครี่
เลยเนี่ย
ทำไมพี่เขียนไว้จังอ่ะ
ทารอน
ผมมีหลักฐานครับ
กูยังไม่ได้แต้มเลย
ว่าผมเพิ่งพิมพ์
ใครได้ใครได้เอาใครได้เอา
ผมเพิ่งพิมพ์ผมเพิ่งพิมพ์
โทนี่ได้โทนี่บูซัม
ผมเพิ่งพิมพ์ผมเพิ่งพิมพ์
ทำไมพี่โน่เขียนไว้จังอ่ะ
เอ้าคนมือไวทำไงอะน้อง
ไอ้ต้องพิมพ์ว่าอะไรวะ
แคลรี่ทารอน
แค่นี้แล้วเหรอ
เอาผมก็พิมพ์แคลรี่ตลอด
สรุปครับ
แต่กูพิมพ์เสร็จแล้วแก
เลย
สรุปคะแนนตอนนี้นะครับมีอีเลสกับโทนี่คะแนน
ทำไม
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันนะครับผม และคุณซีนอน
ชนะสองคน
คุณซีนอน
ไม่ออกเลย
เล่นอะไรกันวะ
คุณตอบแชทปะเนี่ยคุณตอบแชทไปหรือปะเนี่ย
เอาเน็ต dtac ไปทำอะไรตอบแชท
ไม่เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ตัดสินบ้างต้องตัดสินบ้าง
มันกูไม่ได้เล่นเลย
สำหรับกติกาพิเศษของเราในวันนี้นะครับ
เอา
ในเมื่อมีคะแนนเท่ากันเราไม่ชอบ
ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว
เราไม่ชอบ
ชนะด้วยกัน
ไป
ภาพสุดท้ายก็คือ
โอ้โห
หมุนไปหนึ่งทีเอ้า
เอา
สองคนสองคน คุณจะไปกล่าวแซงเขาเหรอ
อันนี้เหรอ
อยู่นะพี่
เฮ้ย
ใช่
อันนั้นคืออะไร
ไม่รู้
ชื่อ
ไม่มี
ต้องหาที่มีชื่อต้องบอกชื่อไว้ได้ด้วย
ไอ้นี่ไงไอ้อะไรวะมาขามป้อมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นน้องของสตรอเบอรี่ไง
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อันนี้ว่าบักผีผวนป่ะ
อะไรนะ
อะไรขอดูรูปหน่อย
ไม่ใช่เดียวกับวะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้จักจริงๆเหรอกูไม่รู้เหมือนกันนี่
คืออะไรวะ
ไม่ว่าเป็นผลไม้
ใช่พี่
เป็นผลไม้
กินได้รสชาติฝาด
มันมั่นใจเหรอว่าไม่ใช่
ชื่อคือชื่อมันอ่ะมันมีผลไม้สองอย่างรวมกันในนั้น
ไม่สุดแล้วไม่ของเขามาร์คเฮ้ย
กรรมการรู้นะอันนี้กรรมการรู้
อะไรวะ
เป็นครั้งแรกที่กรรมการรู้นะ
ครั้งแรกเลย
ไม่รู้
มีสองม้าในคำเดียวเหรอ
ม้ามีสองม้าในนั้น
ในผลไม้
ในชื่อเนี้ย
ม้าอะไรวะ
มันลุงลิง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
แมลงอะแมลงอะบิน
แมลง
มะหลอดเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวก็มันเจอจริงเนี่ยมะหลอดเนี่ย
ก็ไม่ใช่ไง
สีแดงเหมือนกันด้วยเอ้าอะไรวะเนี่ย
มันคือม้าอ่ะพี่
มะหลอดคืออะไร
อะไรมะ
อะไรผมเจอแต่หมาก
อะไรมะ
ก็เนี่ยมันก็ต้องยากหน่อย
รู้ไหม
เน็ตแรงๆก็ใช้ไป
ไม่รู้
เนี่ยคำใบ้สุดแล้ว
มีง่วงด้วยแล้วมีม้าสองคำด้วย
โอ้ผมไม่รู้ชื่อผลไม้
เปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวอ่ะเนี้ย
อันนี้ไงมะม่วงหาวมะนาวโห
แล้วมีรูปเปล่า
มี
ถู
กต้องแล้วครับ
ยอม
ผลไม้แดงขาวมะหาวก็ผมก็ไม่รู้ชื่อแล้ว
หน่อยดูตรงนั้นเขาไม่น่าจะรู้ชื่อแล้วล่ะ
ผมไม่รู้
เอาเป็นให้ผ่าน
ได้ผมไม่รู้
ไม่รู้ไหมพี่หนึ่งหาวเมื่อกี้ผมก็เลยตามเลย
มาสรุปผลคะแนนกันนะครับคะแนนที่ได้ก็คืออีเลส5คะแนน
ไม่ต้องกินทุเรียน
โทนี่4คะแนน
ไม่ต้องกินทุเรียน
แฮปปี้3คะแนนและตัวท็อปของเราครับผม NTNC
0
0คะแนน
ผมมาทำไมวะคุณมาตอบแชทปะเนี่ย โอ้
เพราะพวกเราใช้เน็ต dtac Stay Home Promotion ทำให้เรามีเน็ตที่เร็วแรงทะลุนรกเบาสบายกระเป๋าด้วยแพ็กเกจ2 GB ด้วยราคา59 บาท เน็ต10 กิกด้วยราคา89 บาท เน็ต15 กิกด้วยราคา109 บาท อยู่บ้านต่อติดไม่ติดต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทีม dtac Talon ด้วยนะครับ